ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้เจ้าของช่องด้วยนะ ถ้ากดแล้วก็ไปสนุกกับคลิปกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Nut Family ครับผมไปจะตื่นเต้นดีใจทำไมเนี่ยนะฮะวันนี้นะครับผมเราก็จะมาแกะกล่องนะครับ เอ๊ะ แกะกล่องหรือแกะถุงดี เพราะว่าถุงห่อกล่องมาอีกทีนะฮะ นี่ครับ ถามว่าเจ้านี่คืออะไรนะครับผม เจ้านี่คือ Sound Card นะครับ V8 S Plus นะครับผม ที่ผมเพิ่งสั่งมาจาก Lazada นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะถุงแล้วก็แกะกล่องนะครับ เอามันมาแกะกล่องแหละนะครับผมดูกันนะฮะ ซึ่งกล่องอยู่ในถุงอีกทีหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะแกะถุงออกมาก่อนนะครับ ก็มีที่แกะอยู่นะ ไม่ต้องใช้มีดไม่ต้องใช้กรรไกรครับเหมือนทรงพลังครับ อย่า ปึ๊บ แค่นี้ก็ออกแล้วครับเนี่ยมันไม่ได้แกะแบบซับซ้อนเลยขนาดนั้นนะฮะ มา แล้วก็เอากล่องออกมานะครับ ในกล่องนี้ครับ เรามาดูกันนะฮะ เปิดถุงมา เปิดออกมาหน่อยสิ กล่องมาครับ นี่ครับ โอ้โห มาแล้วครับ นะครับ และนี่เราก็และนี่ <laughs> ก็คือ sound card ของเรานะครับ โอ้ยจะพูดผิดพูดถูกไปไหนนะครับ นี่คือตัวกล่องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องดูนะครับ 1 2 3แต่แดนนี่ครับ ทุกคนอาจจะไม่เห็นภาพเนาะ เพราะว่าผมไม่ได้ถ่ายครับ ทั้งหมดนี้เป็น audio review นะครับผม และนี่ก็คือเจ้าตัว sound card V8 ของเราครับนี่ นี่ครับ อันนี้ว่าตัว sound card นะครับเอาวางไว้ตรงนี้ นะครับผม และก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้โฟมครับไม่มีอะไรครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม อันนี้ก็โฟมครับ และนี่ครับคือสายนะครับผม สาย 3.5 นะครับ ที่มีหัวเป็นType A นะครับ เอาไว้ต่อกับอุปกรณ์
Okay.
Android นะครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งสายนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ครับ อันนี้คือสายชาร์จนะครับผม ก็สามารถเสียบกับคอมได้นะครับOTG อะไรต่างๆ ถ้ามีอะแดปเตอร์นะครับ ก็จะอะแดปเตอร์ของเรานะครับ เพราะเขาไม่มีมาให้นะครับผมชาร์จเนาะ โอเค เดี๋ยว เราจะเก็บใส่กล่องก่อนเนาะ เอาสายทั้งหมดนี้เก็บใส่กล่องก่อน โอเค เอาออกมาแค่สายชาร์จนะครับผม เพราะว่าผมจำเป็นต้องใช้อยู่เนาะสาย เอาละนะครับผม เราก็ เก็บเจ้าตัวนี้ไปก่อนนะครับ เก็บเจ้ากล่องนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราจะนะครับผม มาลองระบบเสียงกัน
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาลองระบบเสียงกันนะครับ ตอนนี้ผมนี่อยู่หน้า sound card นะครับ อยู่หน้าโน้ตบุ๊กของผมนะครับ ซึ่ง ตอนนี้นะครับผมเอา sound card มาต่อที่โน้ตบุ๊กของผมเรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้ครับเป็นตัวไมค์ที่ผมใช้ในการ อัดรายการแล้วก็รีวิว เกมนะครับผมไมค์อาจจะวูบวาบวูบวาบหน่อยนะครับ ก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับผม ระบบเสียงก็ใช้ได้เลยนะครับเนาะก็มีปรับได้หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ระบบการปรับของเขานี่นะครับเยอะมาก ก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ อย่างเช่น นี่นะฮะก็ สามารถเอาไปเล่นกันได้นะครับผม สามารถเพิ่มเสียงเอฟเฟกต์เองนะครับได้3ตัวนะครับก็สามารถอัดเอฟเฟกต์อะไรก็ได้นะครับ3ปุ่มนะครับก็คือ ปุ่มนะครับผมสุดท้าย3ปุ่มสุดท้ายของแถวที่2คือมันจะมี3แถวนะครับแถวละ8ปุ่ม3ปุ่มฝั่งขวานะครับของแถวที่2เนี่ย ไล่ไปเลยครับมันก็จะบันทึกเสียงได้นะครับผมบันทึกเอฟเฟกต์ลงไปได้ เดี๋ยว เรามาลองเปิดเพลงกันนะฮะ เพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับว่าระบบเสียงจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงนี้นะครับเป็นเพลง cover จากเจ้าของค่าย Media Production ของเราเอง นะครับผม ลองระบบเสียงดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้นะครับสามารถเร่งสามารถเบาตัว music นะครับแล้วก็ตัวไมค์ได้อิสระเลยสมมุติว่าไมค์ของเราเนี่ยเบากว่า music เราสามารถเบา music ลงนะครับเบา media ลงเนาะเบา media ลงแล้วก็เร่งไมค์ขึ้นได้นะครับหรือจะเบาไมค์ลงเร่ง media คือทำได้อิสระเลยนะครับผมเนาะเขามีตัวเร่งมีตัวหมุนเร่งเบามาให้อยู่นะครับ แยกมาอยู่อ่ะ
ก็ไม่ทำให้ใจเธอไหวหวั่น
นี่ครับ สามารถเบาลงได้แบบนี้นะครับหรือจะทำเป็นโหมด DJ ก็ได้ครับนี่ สมมติว่าผมพูดอยู่นะฮะ สวัสดีครับนะครับเพลงก็จะเบาลง แบบว่าเป็นโหมด DJ นะอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าเพลงเบาลงด้วยนะฮะโอ้สุดยอดมากเลย โอเคผมปิดละนะครับ หรือว่า จะสามารถปรับเสียงเป็นโหมดต่างๆก็ได้KTV โหมดนะครับ ก็จะให้ verb ที่ หนาๆหน่อยนะครับผม MC โหมดเสียงผมก็จะทุ้มๆนะครับผมนะ Original Sound Mode มี Studio Mode นะครับ สเต เป็นแบบว่าโอ้สเตมากแต่ว่า ในคลิปเสียงอาจจะเป็น mono เนาะนะครับผม จะเป็น Original Sound Mode นะครับ นะครับหรือจะ ทำงี้ก็ได้ครับ โหมดตัดเสียงร้องนะครับ มันก็ยังมีบ้างอะนะเห็นไหมฮะ เป็นโหมดตัดเสียงร้องนะครับแบบว่าเนี่ยมีแต่ดนตรีนะฮะเอาไว้แต่เสียง เสียงร้องเอาออกนะ เอาไว้แต่เสียงดนตรีนะครับ มันก็ <laughs> คือมันก็ได้ก็ดีก็ได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้เนียนขนาดนั้น เอาออกนะฮะ เอาออกก่อน ไม่ไหวนะครับ <laughs> นะฮะคือดนตรีจะมีความแตกต่างนะครับ สมมติว่า เปิดโหมดตัดเสียงร้อง ที่กีตาร์เป็นนี้ไปเลย นะฮะปิดกัน มันก็จะมีเนี่ยตัวปรับเสียงต่างๆนะฮะให้เสียงเราเป็นเสียงใหญ่เสียงเล็กเสียงอะไรต่างๆนะฮะ แล้วก็มีปุ่ม auto-tune ด้วยนะครับผมแล้วก็ นอกนั้นจะเป็นเอฟเฟกต์นะครับเนาะ option ของเขานะครับ จะเป็นตัวหมุนปรับนู่นปรับนี่มาให้ด้วย ก็ค่อนข้างที่จะหลายตัวอยู่นะครับ ก็สามารถมาลอง สามารถซื้อมาลองใช้งานกันได้นะครับ ผมก็ หวังว่าจะได้รับการตอบรับที่ดีนะครับสำหรับ การรีวิวของผมครั้งนี้นะครับ ก็หวังว่าพี่ๆเพื่อนๆจะชอบนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
กรรมช้ำหรือดี เจ็บแบบนี้ขอให้ฉันคนเดียวพอ ไปรักใครไม่รักไปรักคนที่มีเจ้าของ